ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่อง Ccx สองหนึ่งสองหนึ่งครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft One Block นะซึ่ง Minecraft One Block นี้ถือว่าผม <laughs> คือไอผมไอเล่นไปแล้วประมาณส่วนหนึ่งคือไอ คือตอนแรกก็โคตรลำบากเลยครับ ผมจะบอกนะอะไรบ้างอ๋อนี่ไง ต่อไม้สัตว์ก็เยอะผมก็ต่อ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 แบบนี้ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ ก็คือขยายพื้นที่นั่นแหละแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนได้แบบนี้ครับผม <laughs> ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนไหนตรงที่สัตว์สัตว์จะเกิดนะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องกันต่อเลยครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเล่นวันบล็อก <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ อาดีโอเคเสร็จเลย โอ้ยมันช้าไปเลยเนาะ ต้องขอตักน้ำก่อน ทั้งทั้งหายไปไหน สิ่งเหนื่อยเยี่ยวโว้ ทั้งมันหาย ใน Free Fire ตอนนี้ใน Free Fire ผมมันถึง rank Plat แล้วนะ อืมก็คือถือว่า rank Plat นี่คือไอ้ด่านยากมากเลยครับผม อืมแล้วก็ผมจะบอกว่าช่องนี้ทำเกี่ยวกับ Minecraft นะครับผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับ Free Fire นะ แล้วก็เรื่องการตัดต่อฮาๆด้วย แล้วไอ้เรื่องช่องไอ้ ซี ดี เอ็กซ์ หนึ่งสองหนึ่ง เกมนี่คือผมจะไม่ทำเพราะมัน ผมทำแยกแล้วไอ้ช่องนี้มันก็จะไม่มันก็จะล้างไปเลยครับผม ดังนั้นผมก็จะไม่ทำเนาะ เดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อน อ่าตอนนี้คือผมเล่นถึงวันที่สิบสามแล้วนะ คือ เฮ้ยได้รั้วมาแล้ววะ คือช่องแบบคือผมจะถ่ายคลิปเพียงแค่สิบนาทีสิบนาทีนี้คือจบเลยนะ แต่ภายในรอบหน้าผมทรัพยากรมีเยอะผมก็อาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นทำฟาร์มไอ้อะไรวะ ทำฟาร์มปลาเพื่อหาไอ้อุปกรณ์ mending <laughs> เดี๋ยวขอเอาหาตอนนี้มีน่าจะมีดินพอแล้วมั้ง เดี๋ยวไปต่อกัน คือผมขยายพื้นที่มาอีกนั่นแหละ อ่ะอีนี้มาตรงนี้ใช่ไหมผมบท spoil นะก็คือตรงนี้ผมจะทำฟาร์มข้าวไม่แน่บางครั้ง <laughs> เออนี่ก็คือฟาร์มต้นไม้ของผมนะก็คือผมยังมันยังเป็นกากาเลย ยังแบบ simple อยู่เลย simple แต่ก็ตัดต้นไม้กัน <laughs> ไม่ได้เก่งบากวนนะใช้ใช้ทักษะ One block ครับผมเอ้า <laughs> คือไอ้ one block เนี่ยคือผมจะจบซีรีส์ตอนที่ผมไอ้ อะไรวะฆ่ามังกรได้ครับผมถ้าผมฆ่ามังกรได้คือผมจะจบซีรีส์นะ ซีรีส์ one block คือจบเลยแจก map อะไรเลย เปล่าวะ เพราะโทรศัพท์ผมมันกากก็เลยแบบไม่ค่อย <laughs> กูว่าแล้ว ที่ผมถ่ายสิบนาทีนะ เอิ่ม เดี๋ยวขออนุญาต ทำอะไรแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวมา ผมขอถ่ายต่อนะ ก็คือ คือเมื่อกี้ผมน่าจะ อืมเรื่องตอนนี้ไอคอนผมหายไปอีกอะ <laughs> ไอคอนผมหายเหมือนเมื่อวานเลย โอเคครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะมาเล่น one block บอกกี่ทีกี่ครั้งไม่รู้ วันนี้ผมก็จะมาไอ้ไอ้ไอ้ตายพ่อตัวเขียวกัน <laughs> ก็คงรู้นะใครเล่น Minecraft อะ ผมก็จะทำไอ้ซีรีส์ Minecraft ยาวๆเลยนะ เอาชิปหายแล้วไง อืม เอาเหรอ อืม อืม เฮ้ย <laughs> ห้าวเยอะครับผม ที่เซิร์ฟเวอร์ปุ๊บตาย <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไร พี วี พี อะไรนะ มันคนกาก พี วี พี ตัว Free Fire อ๋อ ยิงหัวได้ <laughs> คือเอผมติด Minecraft มากอะนะ มา คลิปสิบนาทีจะดูยังไง เออขอหยุดแป๊บนึงครับผม อุ๊ยห้าโมงแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอเอาไอ้นี้ไปหัวมุมดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่สี่นาทีนะ ผมว่าผมทำฟาร์มตกปลาแถวไหนดี ทรัพยากรผมพอ ผมมี name tag คือ name tag รับคลิปเมา อย่าใช้ อย่าใช้คำสั่ง <laughs> เออ จะใช้ทำไมคำสั่ง เออ กระโปรง <laughs> ใช้คำสั่งทำไม เออ บอกให้ใช้คำสั่ง เออ ไอตัวเจ็ดปีก็ยังไม่ออกเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ได้ไปตั้งเป็นส่วนตัวนะ เออ เออ เดี๋ยวไอ้โดนไอ้ ติดเหลืองนะ <laughs> ว่าแล้ว เออตอนนี้อยู่ห้าที่ห้านาทีนะครับผม ผมตัด เยอะหน่อยเดี๋ยวผมมันเสียหน่อย คลิปนี้ไม่มีทางเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม่ใช่คลิปเสียนะ ปึ้งร้องไห้กู คลิปสิบนาทีต้องรีบเว้ย ไป creeper ชิบหายแล้วไง <laughs> ผมขอเตียงอะไรนะ อันนี้หาพวกกัน เปิดเนี่ย เฮ้ยพี่บัวไม่ใช่อู โนคิปเปอร์ เฮ้ยยูฮู คล้ายๆเบื่อเดี๋ยวไอ ตอนนี้ผมสอนสมัคร Xbox ไปละเดี๋ยวจะให้คนอื่นมาไอ เล่นกับผมด้วย <laughs> คือผมอยากมีคนเล่นด้วยไง คือเบื่อ เล่นคนเดียวไม่สนุกไม่ใช่มาเกียนไม่ใช่ ที เอ็น ที เกมหมดนะเออ เออวัวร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 ัว รัวไว้นะทำนม นมไว้ เออ <laughs> เลเซอร์แบบดีมาก ไอ้วัวอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้ตาลาย <laughs> ตาลายอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ชาวบ้านน่ากลัวมึงตกตาย <laughs> ตายไม่พอให้ตกตายอีก เจ็ดนาทีแล้วเย้เย้ เย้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  โอเคไหม ตอนโอ้คลิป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  คลิปคลิปคลิป ของกูหายไปหมดเลย โอ้ยังมีอยู่ เมื่อกี้คลิปมาหาผม คลิปอะไรวะคลิปเปอร์ <laughs> ลามะมันขี่ได้เนาะอืมลามะ เงียบเหรอครับ <laughs> เหงาไหม มันเหงา เราลอย เอ้ยลาลา โอ้ยกูจะได้โอ้ยลาวา <laughs> ลาวากูหายไปไหน มึงเอาลาวากูมา กูว่าแล้ว เอามึงออกไปเลย ลาวา ลาวากูหายไปไหนวะ เอา เอาเดี๋ยวผมทำไฟดีกว่า ไปเผาอาหาร ใกล้ใกล้โอเคใกล้สิบนาทีแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะได้จบคลิปละ โอ้ pickaxe พังอีก โอ้ยแต่ละอย่าง ลาวาก็อีก <laughs> ลาวาตัวเองก็โอ้ ได้แต่ละอย่างครับผม เอาเนี่ยเป็นคนดวงดี <laughs> ดวงดีมากๆใครอยากมาเล่นกับผมสามารถเล่นได้ครับผม ก็มีคลิปไอ้สอนสมัคร Xbox อยู่ก็น่าจะ เล่นกับผมได้อยู่นะผมสอนอยู่ <laughs> จะได้เล่นกับผม แล้วก็ยังไม่มีเว้ย <laughs> เดี๋ยวยังไม่มีช่องทางติดต่อผม เดี๋ยวรอช่องทางติดต่อมาก่อนนะ ภายในหนึ่งภายในไอ ตอนนี้ผมอยู่มหนึ่ง <laughs> โอ้คลิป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  <laughs> คลิปอะไรหรอ creeper โอเคคลิปเสีย ครับผมอ่าวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye bye เดี๋ยวมาเจอกันใน part หน้าครับผม เนี่ยไอ้หน้างู <laughs> เหี้ยเลย เอาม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 า โอเคครับ กูตกตายอีก ไอ้เก๋มันก็ไม่ได้ไปดูตรงกันนู้ อ่ะแล้วก่อนที่จะจบคลิป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เรื่องการทำแบบเรื่องการพูดแบบนี้มันได้มาจากช่องไหนวะ <laughs> Resident เอช ดี บ่วะ ช่องพี่เบนบ่วะ เออน่าจะเป็นช่องไอ้ Resident เอช ดี นะก็คือช่องพี่เบน <laughs> น่าจะติดเพราะช่องนั้นเนี่ยเออไม่เป็นไรครับผมอ่าเดี๋ยวไอ้ขอจบเพียงแค่เท่านี้สำหรับวันนี้ สไลด์ดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันนะครับผมอ่ามึงดันทำไมตัววัววัว <laughs> ไปเลยเพื่อนไปเลย อ่านกูอยู่ไหน ขอกินอาหารได้ไหม อ๋อโทยังไม่มี